สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรง อันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 46 เด็กชายพงเหอของขวัญชิ้นใหม่ที่ได้รับจากจินนี่กับพี่ชาย ปิดเทอมแล้ว เด็กชายเล่นอย่างมีความสุข ดารุณีแซวน้องชาย เมื่อเห็นน้องชายนั่งในห้องรับแขก เอาแต่เล่นอย่างเพลิดเพลิน เป็นไง เล่นจนอิ่มเลยนะ ไม่ต้องกินข้าวแล้วสิ พงเงยหน้าขึ้น สนุกจังฮะ พี่นี อะไร เล่นเป็นชั่วโมงไม่ขยับตัว ขยับแต่นิ้ว ลองเล่นดูสิฮะ ไม่ล่ะ ไม่ถนัด พี่จินนี่กับพี่อิดซื้อให้ฮะ รู้แล้ว บอกเป็นครั้งที่100แล้ว ก็พงตื่นเต้นนี่ฮะ จ้า แล้วอยากได้รางวัลอะไรจากพี่ล่ะ เด็กชายวางของเล่นทันที พูดกับพี่สาวเป็นงานเป็นการ เคร่งขรึมผิดอายุเด็ก9 ขวบ 10 ขวบ พี่นี พงอยากได้ แน่ สงสัยแพงมากใช่ไหม ไม่แพงฮะ แพงก็ไม่ว่าหรอก ช่วงนี้พี่มีเงินจะซื้อให้ เด็กชายโคลงศีรษะ ไม่ใช่เป็นเงิน ไม่ใช่ของฮะ พูดเร็วๆสิ อย่ามัวอ้างนู่นอ้างนี่ เปลี่ยนใจไม่ให้ด้วย พี่นีช่วยพงหน่อยสิฮะ พงอยากได้ของขวัญเป็นพี่จินนี่ ดารุณีแปลกใจในตอนแรก สุดท้ายก็หัวเราะลั่น บ้าจริง พี่จินนี่เขาอยู่กับเราอยู่แล้ว อยากให้อยู่ในฐานะพี่สะใภ้ฮะ ดารุณีจับศีรษะน้องชาย เป็นเด็กเป็นเล็ก คิดเกินตัว หากพงสุขุม เคร่งขรึม พงพูดจริงนะฮะ อยากให้พี่จินนี่เป็นแฟนพี่อิด แล้วพี่ทวีล่ะ ปล่อยให้อกหักไปฮะ รู้หรือ อกหักแปลว่าอะไร พี่สาวเลิกคิ้ว เด็กชายแก่แดดตอบทันที พงดูโทรทัศน์เป็นประจำ อกหักก็เจ็บปวด ร้องไห้ กินเหล้าเมา อย่ายุ่งเรื่องผู้ใหญ่ พี่อิดก็รักพี่จินนี่นะฮะ รัก ดารุณีขมวดคิ้ว รู้ได้ยังไง พงถามพี่อิด พี่อิดไม่ยอมตอบ แสดงว่าต้องรัก ดารุณีคิดตามที่น้องชายพูด จากเหตุการณ์ประจำวัน พี่ชายเป็นพี่ชายของทุกคน รวมทั้งเป็นพี่ชายของจินนี่ ไม่เคยแสดงอย่างผิดปกติ ส่วนสาวน้อยจินนี่ออกจะร่าเริงน่ารักและสงบเสงี่ยม เรียกพี่ชายเป็นเจ้านาย ยกย่องพี่ชายเป็นนาย และเธอเป็นบ่าว ดูจินนี่รักพี่ชาย แต่ก็เป็นรักแบบเทิดทูนบูชา ในฐานะนาย พงคิดผิดไปหรือเปล่า ที่แน่ๆ พี่ทวีรักจินนี่ ดารุณีบอก แต่พี่จินนี่ไม่ได้รักพี่ทวีฮะ ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาจัดการกันเอง เจ้าเด็กจอมยุ่ง โธ่ ไม่เห็นใจเด็กเป็นโรคหัวใจเลย พงเบ้ปาก เขาเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็ก และต้องทานยาทุกวัน รวมทั้งต้องไปตรวจประจำเดือนทุกเดือน ถ้าพงอ้างโรคหัวใจ พี่ๆจะสนใจเขาเสมอ เด็กชายจึงฉวยโอกาสยกขึ้นพูด ดารุณีลูบศีรษะน้อง พง เธอเป็นโรคหัวใจ เธอไม่ต้องคิดมากสิ พี่นีก็ช่วยเชียร์สิฮะ เชียร์ก็เชียร์ได้ แต่จะสำเร็จหรือไม่ เชียร์ไม่สำเร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จ้า จะลองดู จริงๆนะฮะ จ้า สัญญา ดารุณีพยักหน้า สัญญา เพื่อน้องชายที่น่ารักและน่าสงสาร อ้างโรคหัวใจ ดารุณียอมแพ้ ขณะนั้นจินนี่เดินเข้ามา มือถือยากำหนึ่ง พร้อมน้ำแก้วหนึ่ง น้องพงทานยาหลังอาหารค่ะ สาวน้อยในตะเกียงแก้ววางยาบนโต๊ะ หล่อนตระเตรียมไว้ให้ทุกวัน เด็กชายต้องกินยาเช้ากับเย็น เช้ากิน3 เม็ด และเย็นอีก4 เม็ด เด็กชายกลัวจริงๆ กินทุกวันจนเบื่อ จึงร้อง พี่จินนี่แกล้งลืมบ้างได้ไหมฮะ ไม่ได้ค่ะ ทานเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนหน้าที่จัดยาเป็นของดารุณี แต่ตอนนี้งานในบ้าน จินนี่แย่งทำเกือบหมด รวมทั้งเรื่องดูแลน้อง พงกลืนยายากเย็น ทำหน้าฝืนใจ จินนี่เก็บถ้วยไปหลังบ้าน หลังจากเด็กชายกินยาแล้ว ในบ้านจะมีกล่องยาของพง จินนี่เดินออกจากครัว มาทางอิด ซึ่งอ่านหนังสือพิมพ์ในห้องรับแขก เจ้านายคะ ชายหนุ่มวางหนังสือพิมพ์ มีอะไร ยาคุณพงจะหมดแล้วค่ะ อิดมองปฏิทินที่แขวนบนผนัง มีวงกลมตัวใหญ่บนตัวเลข อาทิตย์หน้าพงต้องไปพบแพทย์แล้ว แกบ่นเรื่องทานยาค่ะ อิดพยักหน้า ความจริงก็น่าสงสาร กินยามาตั้งแต่เด็ก เสียงชายหนุ่มแผ่วเบา ต้องพบหมอทุกเดือน คุณพงษ์เข้มแข็งนะคะ ตอนเป็นเด็กก็เกือบไม่รอด หมอเคยบอกว่าพงษ์อายุจะไม่ยืน แต่ก็ผ่านมาได้ปีต่อปี ฉันไม่ยอมให้น้องอ่อนแอ ฉันเลี้ยงเขาแบบเด็กปกติเลย ให้ทำทุกอย่างแบบเด็กคนอื่นทำ อยากให้แกเป็นปกติ มีความสุข กระแสเสียงรู้เลยว่าผู้เป็นพี่ชายรักน้องมากแค่ไหน ตลอดเวลาที่สาวน้อยในตะเกียงแก้วมาอยู่ที่นี่ เด็กชายพงแลดูเป็นเด็กปกติจริงๆ เพราะกำลังใจจากบ้าน จากพี่ๆ เพราะยาที่ทาน และเพราะอยากจะมีชีวิตอยู่ดูโลก เป็นเด็กก็รู้จักกลัวตาย จึงเข้มแข็ง จินนี่ยิ้มแห้งๆ เจ้านายทำถูกแล้วค่ะ คุณพงษ์ต้องอยู่โลกนี้อย่างมีความสุข เขาพยักหน้า แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ช่วงเวลาสั้นๆ พงษ์อายุไม่ยืน อิดทำใจ ไม่ว่าจะไปวันไหน เขาก็จะทำใจ ขอให้น้องมีความสุขพงเข้านอนแล้ว ดารุณีกับอิดนั่งคุยกันตามลำพัง นาฬิกาบอกเวลา 5 ทุ่มเศษ นี่ พี่มีเรื่องจะคุยกับเธอ ดารุณีหาวนอน ทำท่าจะไปนอนแล้ว แต่พอพี่ชายเอ่ยปาก หญิงสาวก็พยักหน้า ค่ะ หล่อนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของพง หรือไม่ก็จินนี่ เธอกับคุณวัดหมู่นี้เป็นยังไงบ้าง ธรรมดาค่ะ นัดทานข้าวบ้าง ก็นัดกันเกือบทุกอาทิตย์ คุณวัดเจ้าชู้ ค่ะ ผู้ชายก็เจ้าชู้ค่ะ แต่ว่า ดารุณีเลิกคิ้ว คิดอะไรบางอย่างได้ ร้องโพ่ง หรือว่าเขาล้อเล่นอะไรกับจินนี่อีกแล้ว หญิงสาวใช้คำว่าล้อเล่น คำเดิมที่สุภวัฒน์เคยอ้าง ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือ หล่อนเคยพูดกับคนรักแล้ว ที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไป แต่อย่าทำเช่นนี้อีก พี่อิดกับจินนี่จะไม่เข้าใจ คนรักรับปาก อิดถอนใจยาว จำเป็นต้องพูด เขาลวนลามจินนี่ ลวนลามกับล้อเล่นคนละเรื่องกันเลย ดารุณีหน้าซีดสลับแดง ไม่ใช่มั้งคะเขาต้องไม่ทำเช่นนั้น นี่คุยกับเขาแล้วคุยกันเข้าใจดี ขืนสุภวัฒน์ยังเหลวไหลก็เท่ากับไม่จริงใจต่อหลอน ดารุณีไม่เชื่อคนรักจะกล้า ถ้ากล้าก็จบ จบ เลิกกัน สุภวัฒน์ต้องไม่ล้อเล่นและไม่ลวนลาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาต้องไม่ทำ เขาลวนลามจินนี่ พี่ชายยืนยัน ระหว่างพี่ชายกับคนรักหล่อนจะเชื่อใคร หญิงสาวกลืนน้ำลายยากเย็น จินนี่ไม่เห็นบอกนี จินนี่กลัวเธอเสียใจ ไม่จริงจินนี่ต้องบอกกับนีสิ จินนี่กลัวเธอเสียใจพี่รับหน้าที่พูดกับเธอ อาจจะล้อเล่นจินนี่คิดไปเอง ดารุณีแก้ตัวแทนคนรัก อิดแตะต้นแขนน้องสาว คิดอะไรล่ะในเมื่อคราวก่อนก็คุยกันรู้เรื่องต้องเลิกล้อเล่น หล่อนกำมือแน่นเจ็บใจ ทำไมวัดไม่เชื่อนี เพราะเป็นสันดานเธอต้องระวังเขา พี่ชายเตือน แต่ พี่พูดกับเธอเพราะเธอเป็นน้องไม่พูดก็ไม่ได้แม้ว่าเธอจะเสียใจก็ต้องบอก ให้ลองจับตาดูคนรักของเธอ สันดานเป็นยังไงหางต้องโผล่ ดารุณีใจหายพี่ชายไม่เคยพูดอะไรรุนแรง หางต้องโผล่พี่ชายใช้คำแรง คงจะเกลียดสุภวัฒน์มาก พี่อิดอยากให้นีเลิกกับเขาใช่ไหมคะ ถามเสียงสั่น คนเคยรักกัน คิดถึงว่าต้องเลิกก็อดใจหายไม่ได้ พี่ไม่เคยบังคับเธอครั้งที่แล้วก็ไม่ได้บังคับแต่แจ้งข้อมูลกับเธอเธออาจจะให้อภัยเขา แต่ถ้าเธอตัดเขาไม่ขาดจะให้อภัยพี่ก็ไม่ว่า ดารุณีลังเล ความผิดครั้งแรกสมควรให้อภัยแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องให้อภัยเสมอ นีก็มีขอบเขตของนีค่ะ ที่แน่ๆเธอไม่เชื่อคำพูดของพี่กับจินนี่ พี่อิดเห็นกับตาไหมคะ งั้นเธอก็ไม่เชื่อจินนี่ นีเชื่อพี่อิดเสมอพี่ชายของนีไม่พูดปด หมายความว่าจินนี่อาจพูดปด ดารุณีสับสน หล่อนโบกมือ จินนี่เป็นคนดีเธอไม่มีเหตุผลทำให้นีขัดแย้งกับคุณวัด ความรักทำให้ตาบอด หากดารุณีรู้ว่าพี่ชายอยากให้หล่อนเลิก งั้นเธอก็คิดเอาเอง เพราะเป็นอนาคตของเธอ นี่อยากเห็นกับตา ก็ได้นะ ถ้ามีจังหวะ เธอคงได้เห็นกับตาแน่ หลังอาหารเช้า อิดไปทำงานแล้ว พงปิดเทอมอยู่บ้านเล่นเกม ดารุณีก็เตรียมจะออกจากบ้าน แต่ก่อนออก หล่อนเดินไปหาจินนี่ในครัว สาวน้อยในตะเกียงแก้วกำลังล้างจานชาม ดารุณีมองด้านหลังของสาวน้อย สักครู่ก็เดินเข้าไปโอบกอด กอดจากด้านหลัง จินนี่ร้อง อุ๊ย หันไม่เห็น ที่แท้เป็น คุณนี ตาย คุณนีเล่นสนุกอะไรคะ ล้อเล่นน่ะ จินนี่ตกใจค่ะ คุณวัดเขาทำกับจินนี่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วรู้ทันที มองหน้าดารุณี เจ้านายบอกคุณนีแล้วหรือคะ จินนี่บอกนีเองก็ได้นี่ กลัวคุณนีเสียใจ เพราะจินนี่เป็นต้นเหตุ คุณวัดจะล้อเล่นหรือเปล่า ค่ะ ถ้าล้อเล่น หล่อนก็ล้อเล่นต่อไปแล้ว สุภวัฒน์คงช็อกไปนาน ทั้งสองเรื่อง ทั้งมือของจินนี่กลายเป็นมือเน่า มีหนอนยั้วเยี้ย กับทั้งไก่ตายลุกขึ้นเต้นระบำ จิกเขาจนเลือดออก เขาสงสัยเลยว่าบ้านนี้มีผี จินนี่แค่เล่นสนุกและแก้เผ็ดเบาๆ หล่อนให้โอกาสสุภวัฒน์เสมอ อย่างน้อยก็เพื่อดารุณี น้องสาวของเจ้านาย เสียดาย คนบางคนทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก คนบางคนขาดความจริงใจ ในบ้านนี้ อิด ดารุณี และพงษ์ล้วนเป็นคนดี ไฉนต้องพบกับคนเลวในสังคม อิดต้องเผชิญปัญหาในบริษัท เจอคนโลภ ดารุณีมีคนรักไม่จริงใจ และเจ้าชู้ จับปลาสองมือ จะจับทั้งดารุณีและบุษกร แถมมือที่สามยังจะจับจินนี่ พงก็มีปัญหาสุขภาพ มีกรรม เป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็ก จินนี่ หล่อนเป็นแม่มดน้อยที่ขอมีส่วนร่วมในครอบครัวนี้ ขอให้ได้ช่วยพวกเขา คุณวัดอาจจะล้อเล่นกับจินนี่ ดารุณีพยายามพูดในแง่ดี คุณนีบอกกับคุณวัดเถอะค่ะ อย่าล้อเล่นกับจินนี่อีก สาวน้อยในตะเกียงแก้วไม่อยากทำผิด ไม่อยากกลั่นแกล้งใคร ดารุณีพยักหน้า เขาต้องไม่ทำอีกแน่ๆ หล่อนต้องพูดกับคนรักให้เด็ดขาดจบบทที่ 46